ครับผมชื่อนายธาวิน รวยภิรมย์ อยู่ชั้นปวชหนึ่งทับสอง เลขที่สิบหก จะมาอ่านโค้ดหัวเทียน N G K อักษรตัวแรกแสดงความโตของเกลียว B เท่ากับ สิบสี่ มิลลิเมตร อักษรตัวที่สองแสดงลักษณะ แกนกลางของหัวเทียน P แกนกลางยื่นออกเลยความยาวเกลียว หมายเลขตัวที่สาม หก แสดงความแสดงช่วงความร้อน เบอร์มากเป็นหัวเทียนเย็น เบอร์น้อยเป็นหัวเทียนร้อน อักษรตัวที่สี่แสดงความยาวร่องตัว V ความยาวเกลียวหัวเทียน E เท่ากับ สิบเก้า มิลลิเมตร อักษรตัวที่ห้าแสดงลักษณะพิแสดงลักษณะพิเศษของหัวเทียน S แกนกลางเป็นทองแดง